ลืมเปิดกล้อง ก็สวัสดีนักเรียนชั้นม.2/1 ทุกคนนะคะคาบนี้เป็นคาบโฮมรูมของพวกเรานะคะ ก็ สมาชิกหน้าเดิมๆนะคะก็จะขาดพีพี เฟิร์มสตางค์อาริสนะคะเหมือนมิดพูดไปตั้งแต่โฮมรูมที่แล้วแล้วว่า ถ้าโฮมรูมวันนี้ เข้าไม่ครบนะคะฟังข้อมูลไม่ครบทุกคน คาบทบทวนวันนี้นักเรียนได้พักไหมคะ ได้พักไหม ทักไปตามเพื่อนเดี๋ยวนี้นะคะมีเวลา5 นาที ถ้าเพื่อนไม่เข้าคนใดคนหนึ่งในห้องเราไม่เข้านะคะคาบทบทวนวันนี้คาบ9มิตรจะไม่ฟรีสไตล์ให้ มิตรจะไม่ปล่อยให้หนูไปทำการบ้านแล้วก็คือมาเปิดซูมทำให้มิตรเห็นตรงหน้าเลยนะคะเวลาที่มิตรใจดีมิตรใจดีแต่เวลาที่มิตรจริงจังก็คือมิตรจริงจังนะคะเราตกลงกันแล้วตั้งแต่วันจันทร์คาบโฮมรูมมิตรบอกว่า วันพุธมีคาบโฮมรูมนะถ้าเพื่อนคนใดคนหนึ่งไม่เข้านะคะ ในคาบ ทบทวนของพวกหนูหนูจะต้องเข้าเต็มชั่วโมง บอกแล้วนะทีนี้ค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพวกเราด้วยนะคะในเรื่องของงานค้างเพราะว่าอะไร มีคุณครูหลายท่านที่แจ้งมาทางมิตรนะคะว่านักเรียนมีงานค้างที่ ยังไม่เคลียร์นะคะมีงานค้างที่ยังไม่เคลียร์อยู่เดี๋ยวจะขึ้นสไลด์ให้ดูแล้วกันล่าสุดเป็นวิชา ภาษาไทยนะคะเดี๋ยวหนูดูนะว่างานใดบ้างที่หนูยังเคลียร์ไม่เรียบร้อยหนูไปตามให้เรียบร้อยนะคะมิตรมองว่าคุณครูเขาดีกับพวกหนูมากเลยนะคือหนูมีงานค้างเขาตามหนูแต่ถ้าเป็นมิตรนะถ้ามีงานค้างแล้วหนูไม่มีความรับผิดชอบมิตรจะไม่ตามหนูเลยเพราะมิตรมองว่าหนูโตแล้วอะแต่คุณครูที่เขาตามหนูแปลว่าเขาดีกับพวกเรานะคะ อันนี้คือภาระงานวิชาภาษาไทยนะคะแต่อย่างเมื่อโฮมรูมวันจันทร์นะมิตรจะพูดภาระงานวิชา ชีววิทยากับสุขศึกษาแล้วก็นาฏศิลป์ไปให้พวกหนูแล้วนะคะทีนี้วันนี้เป็นวิชาภาษาไทยหนูจะเห็นว่า ดูอย่างพีพีเนี่ยส่งมาแค่2ชิ้นเอง ดังนั้นคาบทบทวนในวันนี้นะคะ1ชั่วโมง เอาวิชาภาษาไทยมาทำนั่งทำต่อหน้ามิตรนี่แหละมิตรก็จะเปิดซูมอยู่กับหนูเลยนะคะ เกตเนี่ยขาดอีกกี่งานอีก5งานนะคะปุนอีกหลายงานอยู่นะปุน ภาษาไทยหลายงานอยู่นะลูกออเดย์นะคะออเดย์ประมาณ4งานได้สตางค์5งานเฟิร์ม5งานมีใบข้าวสิริที่เหลืออีกแค่2งาน ใบข้าวฮารุกะ2งานแล้วก็อาริสเนี่ยทุกงานเลยนะคะ ดังนั้นในคาบทบทวนวันนี้ เข้าเรียนนะคะเข้าคาบสไลด์ไม่ไปแน่นอนใช่ไหม ขึ้นแล้วนะคะ สไลด์ขึ้นแล้วนะ ในคาบทบทวนวันนี้คาบ9ต้องเข้านะคะทุกคนใครไม่เข้านะเดี๋ยวจะให้สูงวิชาวิทย์ไว้ก่อนเลยโหปะ เราเล่นเราเล่นนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าวิชาวิทย์มิจะไม่ใจดีกับพวกหนูแล้วนะมิจะสั่งงานพวกหนูเหมือนกัน ดังนั้นใครเข้าวิชาวิทย์มิจะไม่สั่งงานในคาบทบทวนนะคะ เอาภาษาไทยมานั่งทำในคาบทบทวนเลย แล้วก็ พอทำภาษาไทยเสร็จสมมติอย่างฮารุกะกับสิริกัญญาหนูมีแค่2ชิ้นใช่ไหมคะภาษาไทยถูกไหม ถ้าหนูทำเสร็จหนูออกถ้าเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว ถ้าหนูทำเสร็จหนูออกจากซูมได้เลยค่ะ ในคาบที่9โอเคไหม ก็คือ งานค้างอะค่ะสำหรับวันนี้นะหนูทำงานค้างอย่างน้อยมิดขอ2งานในคาบทบทวน เข้าใจไหมคะมิดของานวิชาอะไรก็ได้อย่างน้อย2งานทำให้เสร็จในคาบทบทวนแล้วมิดจะปล่อยหนูออกไปพักผ่อนแบบนี้โอเคไหมแฟร์ไหมอาจจะไม่ต้องอยู่เต็มชั่วโมงแต่ว่ามิดขอเห็นความก้าวหน้าในการตามงานของพวกหนูหน่อย โดยเฉพาะ PP นะฝากบอกเพื่อนด้วย สตางค์เฟิร์มแล้วก็อดิตที่ทำให้พวกเราไม่ได้ไปตามงานในคาบทบทวนแบบ ฟรีสไตล์จะต้องเข้าสู่ และเปิดซูมให้มิดเห็นนะคะทีนี้ ทำไมมิดถึงซีเรียสในวันนี้เพราะว่ามิดมองว่าพวกหนูมีโอกาสเรียนแล้วพวกหนูมีโอกาสเรียนทำไมไม่ทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ ทีนี้นะคะ มิดจะบอกว่ามิดเข้าใจนะว่างานหนูเยอะแต่ว่าถ้าหนูไม่เคลียร์มันก็จะเยอะอยู่แบบนี้ถูกต้องไหมคะดังนั้นมิดอยากสอนแนวคิดพวกหนูว่าคนเราอะค่ะไม่ต้องเก่งทุกอย่างก็ได้นะคะแต่ว่าให้สนุกไปกับงานทุกชิ้นที่ได้ทำ แปลว่ามันอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเยอะแต่ถ้าหนูสนุกไปกับมันหนูจะทำมันได้ดีก็ลองดูเปลี่ยน mindset ตัวเองให้ฉันสนุกกับ กราฟนี้นะฉันสนุกกับ การอ่านแบบฝึกหัดนี้อะไรอย่างเงี้ยลองปรับ mindset ตัวเองดูแรกๆมันอาจจะฝืนหน่อยแต่พอนักเรียนทำได้แล้วมันจะทำไปได้ในระยะยาวนะคะ ตอนแรกมิ้นมีวิดีโอจะมาให้ดูแต่ว่าด้วยความที่ คาบโฮมรูมมันเวลาไม่มากเนาะเดี๋ยวเอาไว้ดูตอนคาบทบทวนแล้วกันวิดีโอนี้นะคะทีนี้มิ้นก็ฝาก คำคมให้พวกเรานะคะ1อันนะคะ หลายอันไม่ใช่1อันเอาเท่าที่เวลาได้แล้วกันนะอันแรกเลยนะคะ ถ้าหนูอยากรู้อะไรให้หนูออกไปเรียน อยากได้ ถ้าเราอยากได้ก็ออกไปหา นะคะอยากดูดีให้ออกไปทำอยากมีความสุขให้ออกไปจากความทุกข์อยู่กับที่หนูจะไม่ได้อะไรเลย มินไม่รู้ว่าหนูเข้าใจความหมายที่มินสื่อไหม นะคะมินไม่แน่ใจว่าหนูเข้าใจความหมายที่มินสื่อไหมแต่สิ่งที่มินเอามาให้หนูดูในวันนี้เพื่อจะบอกหนูว่าบางทีหนูเหนื่อยหนูนอนพักมันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ถ้าหนูนอนทั้งวันหรือเล่นเกมทั้งวันน่ะ หนูจะไม่ได้อะไรในชีวิตเลยค่ะลูก หนูจะไม่ได้เรียนรู้หนูจะไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำหนูจะมีความทุกข์กับพฤติกรรมที่หนูทำอยู่ก็คือตอนแรกหนูอาจจะมีความสุขตอนที่หนูนอนแต่พอหนูตื่นขึ้นมาหนูก็ต้องรับสภาพความเป็นจริงอยู่ดีใช่ไหมคะ คือเราหนีปัญหาในการนอนทุกครั้งไม่ได้ดังนั้น มีงานทำไปเถอะนะทำไปเถอะ ถ้ามันจบมันก็คือจบมันเสร็จมันก็คือเสร็จนะคะแล้วมิดก็เชื่อว่าถ้าสมมติว่างานหนูมันเยอะมากๆจริงๆเวลาที่คุณครูเขาสั่งงาน หนูก็บอกคุณครูเขาว่าคุณครูกล้าพูดตรงๆกับคุณครูเขาเลยหรือถ้าไม่กล้าพูดในซูมหนูแชทไปส่วนตัวบอกว่าเนี่ยตอนนี้งานหนูมีวิชานี้วิชานี้ก็คือคุยตรงๆไม่เชื่อว่าคุณครูทุกคนเห็นใจเรานะคะมิดเชื่อว่าแบบนั้นอ่ะทีนี้โฮมรูมมิดก็ขอพูดเท่านี้แล้วกัน แล้วก็มิดฝากบอกเพื่อนที่ไม่เข้าโฮมรูมวันนี้ด้วยว่า มิดออยทำโทษโดยการคาบทบทวนจะต้องเข้า นะคะจะต้องเข้าแต่ว่ามิดขอความคืบหน้าของงานอย่างน้อย2ชิ้นวิชาใดก็ได้ถ้าหนูทำเสร็จหนูออกจากคาบทบทวนได้เลยโอเคไหมคะ แบบนี้โอเคนะ ไม่ได้อยู่เต็มชั่วโมงนะคะดีขึ้นใช่ไหมยิ้มออกแล้วนะคะตอนแรกมิดออยว่ามิดออยจะโหดนะแต่ก็ สงสารคนที่น่ารักคนที่นิสัยดี นั้นค่ะโฮมรูมวันนี้มิดจบโฮมรูมเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันในรายวิชาเรียนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ